สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มาพบมาพ้อกันเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ มาพ้อกันช่วงเวลาบ่ายๆเนาะ ตอนนี้เซียนซองถ่ายคลิปอยู่บ่ายกว่า แต่ว่ากว่าจะลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เห็นกันอาจจะประมาณบ่ายสองโมงกว่าแล้วนะคะ มาพ้อกันยามใดกะ ฝนสิตกยามนั่นโลด เออ ครึ้มไปว่นไปว่นมาอยู่คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านเซียนซองน่ะบ่ทันได้ตกจักเทื่อ ฮ้องอ้อมกันไปอ้อมกันมาอยู่จักสิตกยามใดฮะตกยามใดก็สร้างเถาะเออบ่ได้ไปนั่งอยู่กลางฝนดอกตี้เนาะ เอฟ ซี นะคะอ่ะคลิปนี้นะคะมาเห็นเซียนซองแล้วก็จะมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอนคือเก่าหั่นละ จะเป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดรัฐบาลไทยสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดคือเก่าคุณบอกคุณแม่คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่หลายคนรอคอยอยู่พอสมควรนะคะเป็นแนวทางที่เฮาหลายๆคนนี่ละพอจะหูจักกันอยู่เพราะว่าเซียนซองนำเสนอมาหลายต่อหลายงวดแล้วก็คือเลขสายในนะคะสายในสั่งล็อกสายในสั่งออกก็ว่าได้นะคะแต่ว่าเซียนซองตั้งชื่อแนวทางนี้ว่าเลขสายในให้จับตามองเลขวิ่งที่เพิ่นฟันมาเม็ดเดียวหนนะ บ่ค่อยพลาดเออถ้าสิบอกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะสินับว่าจะพูดถึงเปอร์เซ็นต์เข้าดีไหมนะคะก็คือถ้านับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือ เข้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อหลุดนะคะเพราะว่ามันก็เคยมีหลุดนำนะคะอย่างเช่นงวดที่ผ่านมานี่ล่ะเนาะเดินมายาวๆประมาณ สองถึงสาม งวดนะคะแล้วก็มาหลุดงวดเมื่อกี้นะคะงวดเมื่อกี้เพิ่นฟันหนึ่งมากกะหลุดไปนะคะเอาไม่คุณบอกคุณแม่ตัวเลขเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาแต่ว่าถ้าสิบอกว่าถ้าสิเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหลายเติบนะคะเปอร์เซ็นต์เข้าเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์หลุดก็โอเคแล้วเนาะจังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังนะคะที่ดีที่เด็ดนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากให้ เอฟ ซี เนาะซอยกดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจกันน้ำแน่เนาะกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดนะคะคลิปดีๆเด็ดๆนะคะเวลาเซียนซองใดที่ดีที่เด็ดมาถ้าบ่กดกระดิ่งบ่กดติดตามไว้เซียนซองลงคลิปปุ๊บมันสิบ่ไปแจ้งเตือนคุณพ่อคุณแม่นะสิพลาดสันดีเออก็เลยบอกให้กดไว้สำหรับคนที่ยังบ่กดเนาะแต่ว่าไผกดแล้วก็บ่ต้องกดอีกเด้อนะคะสำหรับการกดกระดิ่งกับแจ้งเตือนนี่นะคะแจ้งเตือนกับติดตามเออมันกดได้เทื่อเดียวนะคะแต่ว่ากดไลค์กดแชร์นี่กดได้ทุกคลิปเลยนะคะโอเคเนาะอ่าอยู่ไสละบาทที่นี่สมมุตินะเอออื มคลิปนี้กามาพอกับเซียนซองเป็นคลิปที่สองเนาะคุณพ่อคุณแม่ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้ลงแนวทางเด็ดๆนะคะจากพ่อเซียนสุระนะคะหรือว่าผู้เฒ่านำโชคของเฮาหั่นละเออเลขเล่าเมื่อวานอยู่โอ้ยพา เอฟ ซี โชค เอฟ ซี หมานคักนะคะบาทที่นี่มือนี่พ่อมีที่เด็ดรัฐบาลไทยเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่เซียนซองลงไปก่อนหน้านี้หั่นนะเป็นสูตรคินคดอ่ะคินคดคดคิน <laughs> คิดค้นโอ้ยเซียนซองก็ได้คิดค้นขึ้นมานะคะกะสังเกตมาหลายงวดแล้วเข้ามาเจ็ดงวดแล้วถ้าเขางวดนี้อีกเป็นงวดที่แปดว่าสั่นพ่อว่าล่างอย่างเดียวพร้อมฟันมาเม็ดเดียวคุณบอกคุณแม่จังใดผู้ใดอยากได้ที่ดีที่เด็ดของพ่อเซียนสุรากะฝากเขาไปเบิ่งเขาไปฟังพ่อเนาะอย่ามาฟังแต่เซียนซองเว้าเลยเถอะให้ไปฟังเจ้าของตัวเลขนะคะเพราะว่าการเบิ่งคลิปของพ่อสุระนี่หนูอยากให้ เอฟ ซี ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบพ่อสิมีรายละเอียดสิมีอีหยังเล็กๆน้อยๆนะคะอยู่ในนั้นละอยู่ในคลิปอยู่ในคำเว้าพ่อละไปฟังแล้วก็ไปจับทางให้ถูกนะคะพ่อเพิ่นค่อนข้างที่จะเว้าดีอยู่ดอกเออบ่น่าเบื่อดอกผู้ใดฟังเอ่อฟังบทสัมภาษณ์พ่อก็ได้อารมณ์ดีไปนำนะคะก็เข้าไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าหั่นละเนาะเสื้อซองลงให้แล้วนะคะอ่าโอ้ยคือบ่เตรียมพร้อมแน่ถือแม่นั่งอันนี้โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อจ้ะหนูว่าแม่นหนูเอาอันปากกาสมุดมาไว้แล้วหนูลืมตัวบัดนี้อีหยังอีกบาทนี่เออ <laughs> ตัวเลขอยู่อีกมองนึงโอ้ฝ่าวลายโพดก็ได้บ่เตรียมการเลยเนาะนะหนูอันให้เจ้าของเองแล้วล่ะบ่ต้องให้ เอฟ ซี มาให้หนูดอกหนูให้เจ้าของเองเลยเป็นยังจังบ่ฮู้จักเตรียมพร้อมนะนี่อ่าเดี๋ยวเบิ่งแนวทางอ่านี่นี่นะคะเอาบ่เข้าก็โชว์ให้กันเบิ่งรถเนาะนี่ล่ะเอองวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันมาจังซี่เด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่ว่ามันหลุดไปนะคะบ่เป็นหยังเนาะมาเบิ่งงวดนี้กันนะคะงวดนี้นะคะมีแถมเลขสามโตมาให้นำเม็ดหนึ่งนะคะเพื่อมีผู้มักนำนะคะหามันแตกสามโตว่าซั่นเออเลขสายในของเฮานี่ล่ะแต่ที่แน่ๆเส้นซองอยากให้ เอฟ ซี นะคะจับตามองเลขวิ่งนะคะผู้ใดที่ติดตามมาตาแรกๆก็สิพ่อหูอยู่ดอกนะคะว่าสิจับทางจังใดสำหรับแนวทางนี้เนาะเดี๋ยวให้เส้นซองเขียนกันเด้อคุณพ่อคุณแม่จะสักข้าวสักครู่นะคะโอเคประจำงวดวันที่สิบหกกคหกเจ็ดนะคะ เว้าถึงตัวเลขในงวดนี้กะเซียนส่องว่าค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันอยู่นะคะบ่ว่าสำนักนั้นสำนักนี้สิปล่อยออกมานะคะค่อนข้างที่จะ เอ่อ บ่บ่แตกต่างกันมากนะคะถ้ามันมากก็ดีแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าสิตามไผกันถูกโลดจังซี่นะเออแต่ว่า <laughs> มันก็เสียอย่างนึงนะคะถ้าเกิดบ่มาเลยเนี่ยก็คือสิผิดไปนำกันเบิดนะคะในงวดนี้เนาะกะต้องมาลุ้นกันกะภาวนาให้ มาละกันเนาะ ขอให้เข้านะคะใน เอ่อ เขาเอิ่นว่ายังกระแสนะคะกระแสที่เซียนส่องนำมาเสนอนำมาอ่าให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนี่ยทุกทุกแนวทางนะคะส่วนใหญ่จะไปในทิศทางเดียวกันกะขอให้มันมาทิศทางนั้นแล้วกันให้คุณพ่อคุณแม่ว่าสิตามไปก็ให้ได้โชคได้หมานนำกันเบิดนะคะอ่ะนี่ค่ะ โชว์ทางใดละเมื่อกี้โชว์ทางนี้จนดอกเออ เดี๋ยวมันสีตัวเลขเอ่อเบอร์โทรสิสิบังเนาะนี่ค่ะ นะคะสำหรับแนวทางเลขสายในนะคะปล่อยออกมาแล้วนะคะลับวงในสายในสั่งออกสายในสั่งล็อกก็ว่าได้นะคะแต่ว่าเซียนส่องตั้งชื่อแนวทางนี้ว่าเลขสายในตั้งแต่แรกก็เลยต้องเขียนแบบนี้เนาะประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด ตัววิ่งนี่ละสำคัญนะคะงวดนี้ฟันมาเลยนะคะเน้นหนักวิ่งไปที่แปดบอกว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสั่นเออฝากเลขสามโตมาหามีคนมักนำห้ามันแตกสามโตในงวดนี้ ห้าแปดหนึ่งนะคะส่วนโตจับคู่เนาะเพิ่นคิดว่าถ้าแปดจิมานี่เพิ่นจับมาให้สามหางเท่านั้นมีแปดสอง แปดหกและก็แปดเจ็ดเด้อคุณพ่อคุณแม่อ้าวแคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณานะคะชอบกระจัดขัดกระพานคือเก่า เซียนส่องกะมีแนวทางนะคะกะเอามานำเสนอให้เป็นเพียงอ่า เอาไปประกอบการตัดสินใจซื่อๆนะคะเป็นเพียงแนวทางคือว่าละก็บ่มีหยังมากการันตีดอกก็บ่ฮู้คือกันนะคะว่าเลขมันสิออกแท้บ่สิมาแท้บ่นะคะขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาด้วยนะคะหรืออยู่กับเอ่อ ความแม่นยำเออบ่มีไผแม่นยำดอกคุณบอกคุณแม่เอาเว้าซื่ออย่าว่าขึ้นกับความแม่นยำเถาะตอนนี้นะมีทุกคนนี่คือเปอร์เซ็นต์มาได้หมดทุกคนนะคะแต่ละเซียนแต่ละแนวทางนี่เปอร์เซ็นต์มาได้เท่าๆกันเบิดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเพียงการคาดคะเนค่ะนะเนาะมันเป็นเพียงเอ่อการคาดเดาก็ว่าได้การคาดคะเนก็ได้ว่าได้นะคะความน่าจะเป็นก็ว่าได้นะคะตัวเลขมันยังบ่ออกพูนมันออกวันที่สิบหกผุนหลังสี่โมงแลงผุนถึงสิบอกได้ว่าเฮาผู้ใดสิมาแท้นะคะถ้าดวงเฮามีไปตามผู้ใดมันก็ถูกดอกคุณบอกคุณแม่ถ้าดวงดีเบิ่งของไผปุ๊บเออคิดมักซื้อปั๊บนี่แม่นถูกโลดแต่ว่าถ้าเฮาช่วงนั้นดวงยังบ่มากะ อ่ะว่ากันไปนะคะตามนั่นล่ะ <laughs> <laughs> โอ้หลายมันก็สิใหญ่ห่างเนาะอ่ะแล้วก็ ฝากนะคะสำหรับผู้ใดที่อยาก หน้าใสหน้าขาวเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากสวยอยากงามอยากหล่อก็ว่ากันไปอยากฝ้าหายอยากสิวหายอยากกะหายอยากหน้าขาวใสนะคะอยากกะเออเว้าไปไปกะหันเว้าไปแล้วนะคะสิวฝ้ากะจุดด่างดำก็ว่าได้เนาะหน้าขาวใสหน้าชุ่มชื่นก็คือตัวนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ติดต่อมาหาเซียนซองตามเบอร์ที่ลงไว้นี่ละศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์แอดไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะติดต่อมาได้เลยเนาะ ทางง่ายๆนะคะแค่กลางคืนเท่านั้นบ่เหนียวเนอะนะนะคะบ่แสบบ่คันบ่แพ้นะคะบอกเลยว่าขายไปบ่รู้ว่าจักกี่กระปุกแล้วจักร้อยจักพันกระปุกแล้วนะคะยังบ่ทันได้แพ้จักคนแล้วก็เซียนซองนี่เป็นคนแพ้ง่ายมากๆใส่แล้วบ่แพ้ก็เลยมากล่าวเว้าว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะอยากให้ทุกท่านเอาไปลองเนาะใส่ให้ได้สวยให้ได้งามให้ได้หล่อนะคะเสริมโงเ่เฮงนะคะ ผิวหน้ากระจ่างใสผิวหน้ารับทรัพย์ตัวคุณพ่อคุณแม่เออสิไม่เฮ็ดหน้าเหี่ยวตกซอกจั่งใดสิเป็นเศรษฐีได้จั่งใดเศรษฐีนี่เฮาต้อง อันนี้กลัวเจ้าของก่อนดิเออมาจากตัวเราก่อนนะคะบ่แม่นสิไปหวังเพิงแต่โชควาสนานะคะวาสนาเฮาสวยเฮาใสหรือหน้าเฮาเปล่งปลั่งรับทรัพย์ไว้นี่คุณพ่อคุณแม่ มันอาจสิบ่ถือเลขดอกแต่ว่ามันถึงสิได้แนวอื่นมาเออโชคดีทางอื่นก็ได้นะคะใครจะไปรู้เนาะสนใจติดต่อมานะคะราคาย่อมเยาแน่นอนนะคะบอกได้เลยว่าการันตีได้เลยใส่ย่างน้อยๆนี่อะถ้าอยากให้เห็นผลเลยนี่สองกระปุกขึ้นไปนะคะแต่ถ้าจะให้ฝ้าเนี่ยเหมือนแทบจะจะหายหรือสิวหายนี่ต้องซีเด้อคุณพ่อคุณแม่เอาไปใส่โบกเข้าไปหลายๆแห้งโบกหลายแห้งเศร้าไว้แห้งโบกหลายแห้งงามไว้นะคะโอเคติดต่อมา ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ความสวยความหล่อรอคุณอยู่ที่นี่นะคะ <laughs> พอแล้วพอแล้วนะคะเออ เอฟ ซี สิอ่าหัวเราะจะกินเขาบ่ลงสะดอกอะสำหรับคลิปนี้จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจังใดสิได้เฝ้าเฮ็ดแนวทางอื่นมาให้กับฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะคอยติดตามไว้นำว่ามื้อนี้เซียนซองจะจัดทำที่ดีที่เด็ดอะไรลงให้อีกนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ